ริงแล้ววัดนี้เนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจหลายประการ แล้วก็เราก็มีเรื่องแปลกจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า คือหลังจากที่เรากลับมาวนทริปใหม่ สักประมาณไม่น่าจะเกินสองปีมั้ง เราก็รู้สึกคุ้นเคยกับวัดนี้มากขึ้น เพราะว่าถ้าไปวัดหลวงพ่อปาน เราก็จะต้องแวะวัดบางปลาหมอเสมอ เพราะว่าที่นี่จะมีหมาแมวที่คนเอามาปล่อย แล้วก็มีจำนวนเยอะมากๆ แล้วช่วงหลังที่เราไปเนี่ยวัดไม่ได้มีสภาพน่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนนะคะ คือเปลี่ยนหลวงพ่อ อ่า น่าจะสักสองครั้ง เรามีโอกาสได้เจอหลวงพ่อก่อนที่จะเป็นองค์นี้ ก็ได้คุยเสวนาธรรมกันบ้าง แล้วก็ตอนนี้ก็มาเป็นองค์ล่าสุด ซึ่งก็ยังอยู่ที่วัดอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งหลวงพ่อเนี่ยก็ไม่ได้รังเกียจหมาแมวปริมาณมากมายเลย ก็รัก แล้วก็ดูแลกันอย่างดี ซึ่งเราก็เห็นว่ามีคนเอาอาหารหมาแมวเนี่ยมาบริจาค เราขอเป็นส่วนหนึ่งที่ไปบริจาคกับเขาด้วย ที่นี่นอกจากจะมีหมาแมวเยอะแล้วเนี่ยก็ยังมีปลาอีกด้วย เพราะว่าเป็นวัดที่ติดแม่น้ำนะคะ ก็จะมี เอ่อ ปลาจำนวนมาก ถ้าเป็นหน้าน้ำที่น้ำขึ้นสูงเนี่ย น้ำก็จะเอ่อท่วมเข้ามา คือด้านหน้าวัดนี่จะมีเป็นแพ แต่วัดนี้เนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เอ่อ มีหลวงปู่สุน คือหลวงปู่สุนหรือหลวงพ่อสุนเนี่ย เป็นพระสมัยน่าจะช่วงรัชกาลที่ห้า ถ้าเราจำไม่ผิดนะ มีเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่า มีอยู่วันหนึ่งเราอยู่ต่างจังหวัด คือวันนั้นก็เหนื่อยมากเลย ไปทำงานก็เหนื่อยมากๆเลย แต่ว่าขับรถกลับมากรุงเทพแล้วก็รู้สึกแบบอยากไปวัดบางปลาหมอมากๆ เราก็เลยชวนแฟนเราไป ซึ่งวันนั้นเนี่ยเรากลับมาถึงกรุงเทพนี่ก็บ่ายละ ก็ยังขับรถไปอยุธยาต่อ ปรากฏว่าวันนั้นไปเจอว่าทางวัดเนี่ยเขาได้เจอกรุพระข้างใต้ก็จะเป็น เอ่อ เหมือนกับว่าพระหล่อที่เป็น เอ่อ เป็นรูปหล่อ เป็นหลวงปู่สุน หลวงพ่อปาน หลวงพ่อสด ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่ง ซึ่งเราก็ได้เช่าไว้ทั้งหมดเลย คือมันเหมือนกับว่าอะไรมาดลใจให้เราอยากจะไปที่นั่น หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กลายเป็นศิษย์ประจำวัดนั้นเลยทีเดียว เพราะว่าเวลาที่เราจะไปไหว้หลวงพ่อปาน เราก็จะแวะไปวัดหลวงพ่อสุนเสมอเสมอเลย ซึ่งหลวงพ่อสุนเนี่ยก็คือพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อปานนั่นเอง พอได้จริงๆแล้วเนี่ยวัดนี้มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องมากเลย ช่วงในระยะ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีการเปลี่ยนเจ้าอาวาสแล้วก็มีการทำนุบำรุงวัด แต่สิ่งที่ยังคงเหลือไว้คือวิหารทั้งสอง สองหลังหลังหนึ่งที่จะมีพระนอนสององค์ประดิษฐานอยู่ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวิหารที่มีองค์พระซึ่งเป็นองค์พระที่อันนี้หลวงพ่อบอกนะว่าเป็นองค์ที่หลวงพ่อปานเนี่ยตอนที่ ได้มาฝึกอยู่ที่วัดบางปลาหมอกับหลวงพ่อสุนเนี่ยฝึกกสิณก็จะได้นั่งเพ่งพระองค์นี้ซึ่งหากท่านใดที่ไปอยุธยาหรือว่าไปกราบหลวงพ่อปานอยู่แล้วเนี่ย แวะมาวัดใกล้ๆกัน
แวะมาทำบุญด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ